ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบด้านลบต่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี อย่างยากที่จะหลีกเลี่ยง การปรับตัวด้านกลยุทธ์ของธุรกิจเป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้ประกอบการต้องคำนึงถึงเพื่อลดผลกระทบและสร้างโอกาสใหม่ให้กับธุรกิจ บริษัทนวการโลหะชลบุรีจำกัด โรงงานหล่อเหล็กผู้ผลิตฝาท่อที่เปลี่ยนสิ่งที่คนมองข้าม ให้กลายมาเป็นงานศิลปะที่โดดเด่น ด้วยสีสันที่สะดุดตา คุณภูริทัศน์และคุณอัชชาวดี เจียมบรรจง สองพี่น้องทายาทรุ่นที่สอง ผู้พัฒนาขีดความสามารถของธุรกิจผลิตฝาท่อโลหะของครอบครัว ให้ก้าวกระโดด เสริมทักษะให้แรงงาน กลายเป็นช่างฝีมือ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่ทันสมัย ผสมผสานนวัตกรรม เข้ากับอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่
คิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยากสำหรับธุรกิจครอบครัวนะคะมันคือการทำงานระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ สิ่งสำคัญที่สุดมันคือการสื่อสารแหละเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องสื่อสารให้เขาให้ถูกจุดว่ายุคปัจจุบันอะถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะยังไงเราก็ถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลงอยู่ดีสักวันหนึ่ง
นอกจากผลตอบแทนที่สูงที่ทำให้เขาอยากอยู่แล้วให้ความสนิทชิดเชื้อมีอะไรปรึกษากันได้พอเป็นอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของโรงงานเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขารู้สึกว่าไม่อยากย้ายไปไหนมีปัญหาอะไรบอสเจ้านายก็ให้คำปรึกษาช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆก็ช่วยหมดคือเขาเป็นคนต่างจังหวัดมาอยู่ชลบุรีอย่างเงี้ยฮะเขาทำงานเขามีลูกเราอ่ะก็สนับสนุนให้ลูกเขาได้เรียนหนังสือให้ออกให้บางส่วนแนะนำโรงเรียนให้อะไรเงี้ยพอเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากย้ายไปไหน
ธุรกิจอะค่ะถ้าเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันไม่ได้แค่เหมือนเขาเรียกว่าความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าอย่างเดียวเราต้องมีความเห็นอกเห็นใจหรือว่าเข้าอกเข้าใจเขาเขามีปัญหาอะไรเรา support ได้เราก็ช่วยในตรงนั้นไปแล้วก็ไม่เคยเอาเปรียบเขาอย่างแรกเลยนะคะก็คือรู้สึกว่าได้รับผลตอบแทนที่ดี happy ทำงานก็คือมีประสิทธิภาพเหมือนเขาโตเราก็โตอะค่ะ ถ้าพูดถึงปัญหาในการทำธุรกิจหรือว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรามองมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือปัญหาที่แก้ได้กับแก้ไม่ได้อย่างโควิดเองเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้เพราะมันเป็นระดับ global ใช่ไหมคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากโฟกัสในสิ่งที่เราแก้ปัญหาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าคิดเลยว่าเหมือนเราวางออกเป็น action plan เป็นแผน A แผน B เลยว่าถ้าคนนึงติดอ่ะเราจะทำอะไรบ้างคือเราก็กลัวเราก็เลย plan ตรงนี้ไว้ล่วงหน้ามีเบอร์โทรของสาธารณสุขของโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่ตรวจโควิดเนี่ยคือเราทำข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ผมว่ายุคนี้เป็นยุคของการปรับตัวครับผมก็คือมองหาโอกาสใหม่ๆตลอดเวลาสร้างโอกาสสร้างรายได้สร้างอินคัมใหม่ๆเข้ามาในบริษัทครับห้ามอยู่นิ่งเลย
เหมือนเราอาจจะต้องดูว่าจุดแข็งของเราคืออะไรแล้วเราพัฒนาจากตรงนั้นอ่ะจะง่ายที่สุดดีที่สุด ทุกวิกฤตอะค่ะมันมีโอกาสเสมอ เราจะต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อมทุกครั้งเพื่อให้รองรับโอกาสที่เข้ามาใหม่ ปัจจุบันเองอย่างโรงงานของเราเขาบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีวิกฤตค่อนข้างวิกฤต แต่อย่างบริษัทของเราเองอะเราก็สร้างโรงงานในปีนี้ ซึ่งทุกคนมองว่าอาจจะเป็นยุคที่ไม่เหมาะกับการลงทุนเลย แต่เราก็เห็นโอกาสค่าเหล็กถูก ค่าใช้จ่ายที่น้อยลง เราเห็นโอกาสตรงนี้เราก็สามารถเอามาเป็นวิกฤตเป็นโอกาสได้งั้นเราต้องคิดว่าอาจจะต้องมองโอกาสเหมือนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสที่มาถึง ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่โอกาสมันมา เราก็ได้โอกาสนั้นนะคะในการทำธุรกิจ